เอาเว้นและทอมเดี๋ยวพ่อกลับมาเพราะเป็นเรื่องของก็นะ
ได้เลยครับพ่อ
อย่าไปคนแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะนะลูกครับแม่ผมลูกไปกันเถอะที่รัก
พี่แต่ที่ไม่แม่ไปที่ว่าไม่พี่เลยพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ พ่อพ่อมาแล้ว
ตรงนั้นไม่ ไม่
ก็มาไปประเทศทอมยาวแม่พยายาม
ไปไป
มันที่ดีอะสิ ไปขนาดเลย
เฮ้ยลงมา เดินเร็วนะ
ไม่เนี่ย
ชื่อแฝดใต้อยู่ผมผมไม่อยู่
ที่ไหนอะทนาย
จุดก็ทำแกไม่ครั้งสุดท้ายใต้อยู่ที่
ผมไม่อยู่
เออ
กะยาวหนูเลยหนูกลัว
อย่าเอาอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่เถอะไม่งั้นฉันยิงแน่
มาแล้วมุดเอ้ย
โอ้คนแบบนี้ฉันไปดีกว่า
น้อง
เวน
กดทนไว้นะพี่จะมองที่เราเธอมา
ก่อน
ไม่